บรรยากาศยามเช้านะครับ ที่บ้านไร่ อากาศหนาวครับ เดี๋ยวพามาดูครับนี่ ลุงป้าน้าอากินข้าวกันอยู่ เดี๋ยวนี่ที่เด็ดเราอยู่ที่นี่ ผู้ช่วยเชฟ ผู้ช่วยเชฟ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
หั่นผักกระหล่ำทำอะไรครับเนี่ย
ทำผักดองครับวันนี้
ผักดอง
ครับ
ทำยังไงวะผักดอง
มาดูกันครับ การทำการถนอมผัก นะครับ
มีต้นหอมด้วยเหรอ
ครับต้นหอม ใส่เพื่อความหอมครับ เขาเลยเรียกว่าต้นหอม
อ๋อทำไมเขาไม่ไปทำน้ำหอมอ่ะ
อ๋อ มันคนละอย่างกันครับ
มันคนละอย่างกัน
น้ำหอมมันกินไม่ได้ครับ
อ๋อ อ้าว
ตามแบบนี้ตอบไม่ถูกเลย
ต้องหั่นผักก่อนใช่ไหม
หั่นผักก่อนครับ
หั่นผักเสร็จแล้วไปทำยังไงต่อ
หั่นผักเสร็จแล้วแล้วก็เอาไปตากแดดครับประมาณ3 ชั่วโมง
3 ชั่วโมงเลยเหรอ
ครับ ประมาณ3 ชั่วโมงให้ผักมันนิ่ม
อ่ะ อ๋อ เดี๋ยวเราค่อยมาขยำ
ครับ
มีเครื่องปรุงอย่างอื่นอีกไหม ขยำใส่อะไร
ใส่เกลือครับ ใส่เกลือ ใส่เกลือผงชูรส
ไม่ได้ใส่กระมังขยำใช่ไหม
โอ้ใส่เหมือนกันครับกระมังใส่เหมือนกันครับ
อ้าวเดี๋ยวให้ผู้เชฟหั่นผักก่อนเดี๋ยวเอาไปตากแดดไว้ก่อน3 ชั่วโมง
ครับ แล้วเข้ามาดูกันครับ
โอเคครับผม
โอเคครับ หลังจากหั่นเสร็จแล้วแล้วก็แกะผักออกนะครับ ได้ที่แล้ว หมดแล้ว แล้วก็ไปตากแดดครับ
3 ชั่วโมงใช่ไหม
3 ชั่วโมงครับ
โอเคครับตามผู้เชฟไปเลยครับ
ครับ
เดี๋ยวเรามาเจอกันอีก3 ชั่วโมง มาดูกันครับผ่านไป3 ชั่วโมง
3 ชั่วโมงได้แล้วครับ มาดูกันครับ
โอ้แดดแรงอยู่นะไป ตามผู้ช่วยเชฟไปครับ สำหรับท่านไหนที่ ชมอยู่นะครับดูแล้วว่ามีประโยชน์ เอาไปลองทำตามกันได้นะครับมันเป็นวิธีการ ถนอมอาหารอีกอย่างหนึ่งนะครับ แต่ที่สำคัญนะครับอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ให้เราด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย ต่อไปเราก็ทำการ
ล้างน้ำครับ
ล้างน้ำโอเค
ล้างน้ำ
อ๋อตอนที่เราทำตอนแรกเราไม่ได้ล้างใช่ไหม
ยังครับ
โอเคครับเดี๋ยวให้ผู้ช่วยเชฟล้าง
ตากแดดก่อน ล้างน้ำหนึ่งน้ำ
ผักเลยครับ ล้างกี่น้ำ
น้ำเดียวครับน้ำเดียว
อืม
น้ำเดียวครับหลายน้ำไม่ดีครับ
ขาอ่อนนะครับ
ขาอ่อนครับ
เฮ้ยคนละน้ำแล้ว อ้าวน้ำที่สอง อ้าวถามเมื่อกี้
อันนี้คั้นครับนี่คั้นครับ นี่คั้น เริ่มแล้วครับวิธี การคั้นน้ำนิดนึง
อ๋ออันนี้ก็คือเอาไป ขยำ
ขยำ
หรือว่าคั้นเค้น
เข็น
บีบได้ไหม
บีบด้วยครับ
<laughs> คึงได้ไหม
โอ้โหไม่ถึงขนาดนั้นหรอกครับ
อ๋ออ่ะไปครับ
ไปครับ บีบไปเรื่อยๆครับ ไม่ต้องรีบครับ เดี๋ยวผักมันจะแตก
นวดใช่ไหม
นวด
ขยี้สองมือเลยใช่ไหมเนี่ย
นิ่มเลยครับ
นิ่มไหมเหมือนไหมเหมือนขยี้นั่นไหม
ไม่เหมือนครับ
อะไรครับ เหมือนอะไรครับ
นี่จะแข็งนิดนึงครับ โหถ้าขยี้นะครับทั้งวันเลยครับ
ไปกันใหญ่แล้ว มากลับมาที่พักมา
ใกล้จะได้แล้วครับน้ำมันออกเขียว
อืม
ขยี้ไปเรื่อยครับเอาน้ำเขียวนี่ออกเราไม่ใช้นะครับน้ำนี้น้ำแรก
น้ำแรกนี่คือ
ทิ้งครับ
สบายสบายเลย
สบายสบาย
อ๋อต่อน้ำสองมาเลย
ต่อน้ำสองเลยครับ
<laughs> อะไรวะ มา ถ้าใครชอบชิ้นเล็กก็หั่นชิ้นเล็กใช่ไหมครับ แต่พอเวลามันขยี้บางทีมันก็ เละไปแตกอ๋อ
มันจะเละจะแตกถ้าเราหั่นชิ้นใหญ่แล้วตากแดดมันจะประมาณนี้
หยิบมาให้ท่านผู้ชมได้ดูหน่อย
มันจะไม่แตกครับจะประมาณนี้
โอเคครับ
ชิ้นพอดีคำ
เอาละครับน้ำแรกผ่านไปครับผู้เชฟบอก ขั้นตอนนี้คือใช้น้ำดื่มใช่ไหม
น้ำดื่มครับตอนนี้
ขั้นตอนนี้คือ
ปรุงรสแล้วครับ
เอาจริง
เอาจริงแล้วครับ
อ่ะ โอเค อย่าใส่เยอะอย่าใส่เยอะ มาครับ เอาสู่ขั้นตอนของการ
ปรุงนะครับ
ปรุงรส ใส่อะไรบ้างครับ
ข้าวเหนียวครับ
ข้าวเหนียวอ๋อข้าวเหนียวนี่ประมาณ1 กำมือ
1 กำมือแล้วก็
5 บาท
กระเทียม
กระเทียม
หัวหนึ่ง
ทุบมาแล้ว
ทุบมาแล้วครับ ข้าวเหนียวก่อน
ถ้าใครชอบกระเทียมเยอะก็ใส่เยอะ เราใช้กระเทียมจีนใช่ไหม
จีนครับ
อ๋อกลีบใหญ่ดีโอเค ตามด้วยเกลือ
เกลือ3 ช้อนครับเกลือ
3 ช้อน
ผงชูรสครับ
ชูรสด้วย
1 ช้อน
ใส่เยอะ ใส่หลายเสื้อหลายแซ่บหลาย
ใส่หลายแซ่บหลาย
เอ้ยนัวตัว
1 ช้อนครับพอครับใส่มากไม่ดีครับ
<laughs>
ไปหมดแล้วครับ เอาคั้นครับทีนี้
อ้าวนวดต่อครับ
นวดครับจนกว่าจะเปรี้ยวครับ คั้นเบาๆนะครับต้องคั้นแรง
นะเดี๋ยวให้ผู้ช่วยเชฟ นวดต่อไปครับ โอเค
หลายทีแล้วครับชิมครับทีนี้ ดูครับ ยอดครับ
โอ้โห
รสชาติ
สดเลยนะ เอ้าอีกคำ
อร่อยมาก
เสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
เรียบร้อยแล้วครับ
อันนี้เราก็ละหมักไว้กี่วันดี
2 วันก็กินได้แล้วครับ
โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าใครชอบก็ อย่าลืมกด ไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับถ้าอยากให้เราทำอะไรก็คอมเมนต์มาใต้คลิปได้นะครับเดี๋ยวเราจะไปตอบนะครับ สำหรับวันนี้ผู้ช่วยเชฟ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ